ส่วนเรื่องการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับทางมูลนิธิ เวิร์คพอยท์ เราก็มีโครงการนะครับก็คือโครงการคนไทยช่วยคนไทยสู้ภัยน้ำท่วมนะครับเราก็ลงพื้นที่ไปแจกถุงยังชีพนะครับติดตามช่วงนี้ครับ ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราครับคุณภาพิมลวิสาโรจน์เดินทางไปที่หมู่ห้าแล้วก็หมู่สิบสองที่บ้านน้ำเรื่องตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมก็นำถุงยางชีพเนี่ยเข้าไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม นายมาลัยคุดช่วงชาวบ้านหมู่สิบสองตำบลท่าฉนวน บอกว่าน้ำท่วมปีนี้หนักกว่าทุกปีน้ำมาเร็วมากทำให้ข้าวของที่อยู่ในบ้านเนี่ยขนย้ายไม่ทันถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายแต่ล่าสุดน้ำก็ลดลงไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังท่วมหนักอยู่เนี่ยระดับลึกกว่าหนึ่งเมตรการเดินทางก็ยังลำบากนะครับ ทั้งนี้ขอบคุณมูลนิธิ เวิร์คพอยท์ และทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ที่ได้นำถุงยางชีพเนี่ยมามอบให้ถึงที่เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
พอยนะ ครับที่นำสิ่งของมาแจกให้ ช่วงนี้ลำบากมากนะครับน้ำท่วมเนาะปีนี้หนักกว่าทุกปีที่เคยผ่านที่ผ่านมาครับเครื่องดนตรีทุกอย่างที่ที่ใช้ในบ้าน บางบางตัวก็เอาขึ้นทันบางตัวก็ขึ้นไม่ทันครับครับก็ก็คงได้หลายวันนะครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับ ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งนางย้อยจันทวีอายุแปดสิบสามปีและนายสุรพลจันทวีลูกชายนะครับ ก็ครอบครัวนี้เขาบอกอยู่ด้วยกันสามคนนะมีลูกชายสองแล้วก็มีเนี่ยคุณแม่เนี่ยอายุมากแล้วอีกคนหนึ่งบ้านที่อยู่อาศัยก็ใต้ถุนเนี่ยโดนน้ำท่วมต้องทำสะพานไม้เดินเข้าออกในบ้านนะครับปีนี้น้ำท่วมหนักเลยนะฮะ ทางคุณยายย้อยเองก็ขอบคุณมูลนิธิ เวิร์คพอยท์ และข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม นะครับที่เดินทางเอาถุงยางชีพเนี่ยไปบรรเทาทุกข์ให้ถึงที่บ้าน นี่นะครับ เราก็จะเดินหน้าแจกถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่น้ำท่วมนะโครงการคนไทยช่วยคนไทยสู้ภัยน้ำท่วมนะครับนี่นะครับ